สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ หลายคนคงเห็นแล้วว่า Bitcoin เนี่ยมีการปรับฐานราคาลงมานิดนึง หลังจากที่มันทะลุแนว support ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย ยู เอส ดี นะครับ มันทะลุมาเนี่ยสองครั้งภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับทำให้มันหลุด support ปุ๊บเนี่ยมันร่วงฮวบลงไปเลยนะครับ ข่าวดีก็คือว่ามันไม่ได้มี indicator ที่มาบอกว่ามีเหตุการณ์ว่านะครับรัฐบาลมีปัญหา มีการถูกแฮก มี Exchange มีปัญหาหรืออะไรนะครับ นี่มันไม่ได้มีข่าวอะไร เพราะฉะนั้นถือว่าสำหรับตัวผมนะ ผมถือว่ามันยังอยู่ในแนวที่ว่าผมรับได้นะ ผมยังนอนหลับ แล้วก็มันก็ไม่ได้ร่วงแบบปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันคล้ายๆอย่างนี้นะ เพื่อนๆ มือใหม่น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลงทุนนะครับ ในวันนั้นเนี่ยผมนั่งมอง Bitcoin ลงมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ ผมเป็นนักลงทุนมือใหม่ เพื่อนๆที่เข้ามาลงทุนตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ Bitcoin และเหรียญ Altcoin หลายๆเหรียญมันทำ all time high นะครับ ช่วงนี้เนี่ยให้คิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเป็นสัจธรรมของการลงทุนใน Cryptocurrency มันเป็นการพิสูจน์ตัวเรานะว่าผ่านจากนี้ไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยจะแข็งแกร่งกว่านี้นะครับ แล้วบทเรียนเหล่านี้มันไม่มีโรงเรียนให้เราไปนั่งเรียนนะครับ ที่จะเป็นคอร์สว่าจิตวิทยาจะทำยังไงนะครับ จะสภาพจิตใจเราจะเรียนกราฟ จะเรียนเรื่องเหรียญ จะเรียนเรื่องการบริหารการเงินเนี่ยทุกอย่างมันเรียนด้วยตัวเอง ทุกอย่างที่ผมเรียนนะครับ นอกจากที่ปรึกษาเพื่อนๆ หรืออาจารย์ที่มีความรู้มีประสบการณ์ลงทุนมานานเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ผมเอาตังค์ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ไปโดนเขากระทืบนะครับ มาหลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงตลาด all time high เหมือนกัน ผมก็เข้ามาช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของจากหุ้นเนี่ยเปลี่ยนเข้ามาลงทุนใน Crypto เนี่ย ผมก็ณตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับยังไงอะเพื่อนๆ เคยไปลงทะเบียนอะไรสักอย่าง เคยไปงานพิธีอะไรสักอย่าง แล้วเราแบบงงๆ แล้วเราถามคนที่งงเหมือนกันว่าเฮ้ยลงทะเบียนตรงนี้ใช่ไหมเซ็นตรงนี้ประตูทางเข้าตรงนี้ใช่ไหม เพื่อนๆเข้าใจที่ผมพูดไหมมาลักษณะนั้นอะทุกคนแบบใหม่นะครับ ในข้อมูลในโซเชียลมีเดียต่างๆ มันก็ไม่ใช่ว่าหาดูได้ง่ายนะครับ แม้กระทั่งช่อง YouTube เนี่ยมีไม่กี่ช่องเท่านั้นเองที่จะไปแบบผมจะไปศึกษาเหรียญได้นะครับ Reddit ก็ยังเพิ่งเป็นแพลตฟอร์ม คือก็ไม่ใหม่อะแต่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่อง Cryptocurrency เยอะในช่วงนั้นนะครับ เอาละครับเพื่อนๆก็ <coughs> จะมาทักทายแล้วก็บอกเพื่อนๆว่าผมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ใครที่จำได้ว่าวิดีโอ สอง วิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดว่าผมเริ่มมีเงินสดมากกว่าเงิน Cryptocurrency แล้วนะครับ เพราะว่าหลายอย่างมัน all time high มากๆนะครับ แต่จะให้ผมมาบอกว่า เอ้ย ทุกคนขายอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะ ไม่มีใครรู้อนาคต และไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่อาจจะเป็นการปรับฐานเล็กๆ แล้วตีกลับขึ้นมา หกหมื่น ยู เอส ดี ในวันพรุ่งนี้ หรือมันจะ มีการปรับฐานลงไปอีก เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ เราเห็นได้อย่างเดียวว่าเอาล่ะ เหรียญที่เราตั้งเป้าว่าจะขายเท่านี้เท่านี้ เหรียญเล็กๆที่มีโปรเจกต์ที่ว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันสองวันนี้ บางอย่างมันอาจจะต้อง <coughs> พักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้า Cryptocurrency มันเหมือนกับอาคารตึกอาคารหนึ่งเนี่ย บิทคอยน์ มันก็จะเหมือนกับเสาหลักอะนะครับ และเสาหลักเนี่ยมันต้องมั่นคง ถ้าไม่มั่นคงนี่กำแพงหลังคาทะลุได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ มันก็เป็น เรื่องที่แบบ จริงๆมันถ้ามันเป็นหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเหมือนกับหุ้นตัวใหญ่ถูกขายเยอะอะเพื่อนๆนึกภาพออกไหมนะฮะ แต่ผมถือว่า ออลคอยบางตัวยัง ยังแข็งแกร่งอยู่นะ เออผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ในทางเกาหลีนะครับ ผมไปดูเข้าไปดูกิมจิพรีเมียมเนี่ยนะครับเขาก็ยัง โอ้โห ราคาเหรียญมันก็ยังสูงกว่าราคาเหรียญตลาดโลกเยอะมากๆเลย ก็ ยังไงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงทุนหรือว่าเพิ่งขายหมูไปเพิ่งอะไรเนี่ยนะครับ ทีนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ใครที่อยากจะลองเทรดกระดาษดูที่ยังไม่ได้เอาเงินมาอัดตรงนี้เต็มที่เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นช่วงดีที่เราสามารถเรียนรู้ไปได้ว่า ถ้าเราลงทุนตอนนี้เราจะได้กำไรไหม ยี่สิบสี่ หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงให้หลัง จริงๆแล้วผมอยากจะให้มองระยะไกลกว่านั้นนะครับ เพราะว่า แต่ละเหรียญที่มันขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะ นี่มันเล่นขึ้นมาแบบ เจ็ด วัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือน พันเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ใครก็ คนที่มาจากหุ้นก็ไม่เคยเห็นน่ะ พูดกันตรงๆอ่ะนะครับ ยกเว้นวันที่มัน ไอ พี โอ อ่ะนะครับ เนี่ยมัน ผมสายตาผมเนี่ยไม่ออกห่างจากกราฟเลยนะครับ ก็เอาละครับเพื่อนๆ ขอให้ทุกคน ระมัดระวังในการลงทุนนะครับ อย่าประมาท การ์ดอย่าตก แล้วก็เอาประสบการณ์จากตรงนี้มาพัฒนาการลงทุนปรับแผนของเราใหม่นะครับ เตรียมกระสุนไว้หน่อย อย่างเนี้ยมันอาจจะเป็นโอกาสซื้อ โอ้เนี่ย หลายๆเหรียญเลยอะนะครับ เพื่อนๆลองทำการบ้านดู ถ้ามีอะไรเขาช่องข่าวไหนเขาสรุปแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกที ระวังตัวด้วยครับผม ดูต่อไปครับ